หลวงพี่พาดูลมหนาว ลมหนาวเข้ามาอีกระลอกแล้วนะ นะ พัดดอกทองอุไรนะ ลมหนาวเข้ามานะ ลมหนาวกำลังเข้ามานะ มีน้องๆ ลูกเสือเนตรนารีมาบำเพ็ญประโยชน์นะ ธงนี้เอาออกเลยนี่ มันเกะกะนะ มันเกะกะแล้ว เอาออก นะ หนาวเข้ามา นกพิราบบินว่อนเลย ขี้นกก็ปลิวตกลงมาเต็มเลย มีแต่ขี้นกนะ ปลิวตกลงมาเนี่ย โน่น โน่น เต็มเลย